ทำไมอ่ะก็มันอยากจะกินอยู่
ก็ พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ใช้ชีวิตสุด โอเคอยู่
เพราะผัวรักนะ
อ่ะ
ไอ้สัตว์นี่ด่าไม่ด่าไม่เงียบแต่ต้องด่าไงก็อยู่บ้าน
อย่าด่าเขาไม่เอา
เอ้ ยมันอยู่บ้านมันกินแต่วันไหนมันไอมากนะมันกินสองกระป๋องถ้าวันไหนไม่ไอมันกินป๋องเดียว
ใคร
สีไฟไงเขาอยู่บ้านก็แดกนะ
เอาเขาก็อยากเขา
เขาดื่ม
เอ
ก็กินมั่งสิ
สลัดกินเอ
อ
อ
แดกข้าว
เออ
ถ้าแดกเบียร์นี่แหละ
น้ำนั่นก็ได้ อ่าเบียร์นั่นก็เรียกว่าดื่มดื่ม
ไฟผลไม้เขาแดกอ่ะ แล้วดื่มดื่ม
คนระยองก็พูดเพราะนะของ
เขาก็กินเขามั่งสิ
เดี๋ยวถ้ากลับไปนอนเงียบปะเนี่ยไม่กล้าฮึดเลยนะ
เขาก็รู้ว่าเมียเขาเป็นไง
คนระยองอ่ะ คนระยองก็พูดเพราะนะจ๊ะ
ห้วนดังชวนใจ
ชวนใจ
และยิ้มกลางใบ
กินนี่กูกิน
เด็กคนนี้หน้าไงรู้นะ
อย่าคุยเฉยๆ
ที่ดอกสีแดงน่าชวนชม
ไหนๆผู้หญิงผู้ชายเมา
เออ
ล้อมาแลงมาดม
เอาหน่อย
ทั่วทั้ง ป่า
แล้วจะไปกุมทำไมล่ะพี่นา
ทำติดแก้วอ่ะ
เออดมหน่อยดม
โอ้ ย ไอ้บ้ามึงเอาไปเลย
เออ ว่าไงดมนั่นไปเยี่ยมหมาตลอด
โตเป็นสาว
เมาเขาไม่ได้เกิดทุกวัน
ไอ้ปอง ใครใครก็ต้องการลิ้มลอง
ไปเกิดครั้งนึง
สบายและทรงสวย
ฉันบอกให้สี่ทุ่ม
อาจารย์เขาบอกว่าสี่ทุ่ม
เกินใคร
เออ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มอ่ะ
สี่ทุ่มเขาบอกสี่ทุ่ม
เออสี่ทุ่มสี่ทุ่ม
เออ
ให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่ง
เอาแค่พี่พองเมาอ่ะ
แล้วใครจะเก็บไปจะเก็บนะเก็บ
เอาแค่พี่พองเมาอ่ะ
ก็ช่วยกันไง
แต่เพียงน้ำตาที่
ใครเมา
พี่พองเมาอ่ะพอ
เมาแล้ว นี่ทันปิดปิดปิด ปิดปิดเนี่ยเทคบินใหญ่เนี่ยถ่ายใหญ่แล้วเดี๋ยวก็พูดไม่รู้เรื่องอีก ต้องถ่ายตอนสวยเห็นว่าตะเวน มาถ่ายแบบเพื่อนผมไม่ได้เราต้องถ่ายตอนเราสวยพูดเพราะจริงป่ะ
เอ๊ะแต่พี่นิ่งจริงอ่ะ
กันกรอบมา
สู้กูไม่ได้ไง ถ้าสู้กูได้แจ๋วตอนนี้กูดังกว่าตะวิทไง
อ่าละแต่พี่
เอ อ
แกยอมแพ้
บรรดาตะวิทเก่งกว่ากูอีกอะ
แต่พี่แกยอมแพ้ยี่ผองได้ไงเออเออ
ส่งวินเรียบแล้วอ่ะ
ดีนะตะวิทไม่ใช่ผัวกูแต่ผัวกูกูรักมันน่ะดูอะไอ้ออมไม่รักไง ออมเป็นคนดี
เดี๋ยวกินหมดแก้วนี้ก่อน
เออ
กินเป็นเพื่อนออก่อน
เออ หยุด
กิน
เวลานั้นนะบอกว่าเราอย่าให้มีปัญหา แค่นั้นจบ
ยายอ่ะ
อ่ามีปัญหาก็แม่ก็หยุดก่อนไงหยุดห้ามเถียง
ไม่
เดี๋ยวกลับพร้อมยายเมาเออเดี๋ยวเป็น
ก็ส้ม
ต้องดูแลยายเมาด้วย
วันนี้วันเกิดใคร
มันเกิดยายเมาเออ
เดี๋ยวเอาอันนี้มาใส่รถก่อนนะ
ไม่ต้องนะ เดี๋ยวไปเอาไปทีเดียว
จะหนี จะหนีอีกแล้วจะหนีจะหนี
ถือไม่ไหวเดี๋ยวช่วยถือให้นะ
วาง
เออจะหนีจะหนี
อันนี้เอาไปใส่รถก่อนนะคะ
จะหนี
โอ้ถามจริงเดี๋ยวมันก็บูดนะ
เออ
ไม่บูด
ไม่ไม่ต้องไปใส่
เดี๋ยวจะไปเอาป๊อกกี้ให้หลานก่อน
โอ้ยอะไร
ไปไปไปโทรไปโทรศัพท์เขาวางนี้
เดี๋ยวไปใส่ทีเดียว
อ่ะเพิ่งเปิดมีอีกเหรอ
โทรศัพท์เขาวางนี้
เนี่ยหลาน
น้องเล็กน้องเล็ก
หลานเริ่มอะไร
ขวดมันไม่เทแล้วนะพี่
หลานเริ่มกินเหล้าแล้วอ่ะ
อะไร
เออเอาไปเลยกู
ค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
เอาไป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 
เดี๋ยวเอาป๊อกกี้
ไม่ไม่ต้องไปวางอย่าไปเลยนะ
เขาอยู่นี่โทรศัพท์เขา
แต่เมื่อกี้เป็นคนอยู่
โทรศัพท์เขาอยู่นี่
เดี๋ยวก็ใส่กล่องให้
ป้าติ๊บยังเต็มขวดอยู่เลยค่ะ
เขา
ช้างค่ะ
นี่อ๋อโทรศัพท์เขาอยู่
อ๋อ
ไม่โทรศัพท์อยู่โทรศัพท์เออโทรศัพท์เขา
เอาโทรศัพท์ไว้เป็นตัวประกันน่ะ
เดี๋ยวน้องเล็กก็ใส่
อยู่ โทรศัพท์เขาอยู่
กล่องให้
แต่ว่ามีคนหลับแล้ว
นะ
แป๊บเดียวหลับ
ถ่ายรูปหน่อยฟอ ฟอถ่าย
เอาอ๋อเอาไอ้ที่เขาไอ้นี่ดูเอ๊ะที่เขาจะไปลบอ่ะ
เอา มาวันดูเลย
แกมึงเห็นเปล่าลูกผิดเดี๋ยวให้ออดู
จำกูเห็นประจำแล้ว
ไอ้ออดูไอ้ออดูอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้ออให้ดูที่ไปลบอ่ะก็จะไปลบ
อ๋อ อะ
แหมเก่งจังเลย
กูเห็นแป๊บเดียวนะ
ลบ
เอ๊ะกูเห็นคุยแป๊บเดียว
อย่าไปลบ
แต่วิทย์แกจะไปล็อกไหน
เออ เออแอมดู
ไหน
เออ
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 เออ อ่า
และเด็กพักก็มีลูกนอนหลับ
เออแฝงอะไรเขาเนี่ย
หน่อไม้
เออ เออแจกแล้วดูเลย
เออ เออ
เออ เออ เออ
อาจจะให้พี่จิ๋มนะเอาไปแช่ ถ้ากินไม่หมดจะกิน
เออ
จะไปแล้ว
ได้
อะ
จะไปแล้วแต่ยายเมาบอกอย่าไปเลยฉันมีแกคนเดียว
อร่อยนะลูก
เอา
เออ เออ
เออ
เออ แจกแล้วดูเลย
ชีวิต
เนี่ย
เออ
ชีวิตทรงวิทย์
ต้องเอาอะไรมาหลอกล่อเด็ก
แล้วดูเลย
จัด
จัด
ดวงนี้มีคนเดียวรัก
อ๋อ
เออ
แล้วเด็กก็ตอนหลับ
อ่านี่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 
พักนึงพักนึงสภาพ
เอ้ย
วันนี้วันเกิดวันเกิดที่รักวันเกิดที่รัก
ดู ดู เออดูก่อนหายใจทั่วท้องเปล่า
วันเกิดที่รัก
แอะ
อ่า
แอะกู มาเป็นวางอาบอกแป๊บเดียวนอน
แป๊บเดียว
หลับเออหลับ
แป๊บเดียว
หลับจริง
เออ
นน
แป๊บ
ดูดูแลสาวเสื้อดำด้วยนะ
เสื้อดำเหรอ
เออสาวเสื้อดำอ่ะ
เค้กปลอดภัยดีไหมคะเค้ก
ปลอดภัยค่ะ
แล้วไปวางแถวไหนอะนะ
ต้องดูหลานก่อน
แล้วพรุ่งนี้
ดักไปดูนะ
เน่แล้วพรุ่งนี้อ่ะถ้าคุยหาเค้กไม่ได้นะ
ต้องมีอะไรมาหลอกล่อเด็กก่อน